สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม Minecraft EP ที่ 5 นะครับ เอาชีวิตรอด วู้
นี่ไงไม้ไม้ค่ะอยู่
โอ้
ก่อนเลยกินข้าวอ่ะ
ได้ เออ
มากินด้วย
เปิดไม้ด้วย
เฮ้ยถ้าลูกไม่ไปไปรับแม่ป่ะปุ๊ หรือไม่ไป ฮะ
พีท พีท ผิดแล้ว พี่ถ่ายคลิปแบบนี้หมดเลยอ่ะ อ่ะ
ไม้อ่ะไม้
พี่อ่ะพี่
เปล่า
ไม่งั้นอ่ะ
ปุ๊มากินปะเนี่ยซื้อส้มตำมาด้วยนะ
พี่อ่ะจะเล่นตลอดอ่ะ แต่ว่าอาจจะมีคนที่ อันนี้ก็หลุดมันจะแบบยังงงๆอ่ะแล้วเขาจะไม่รู้รูปภาพที่เป็นไงบ้างอ่ะ
วันนี้ต้องเปิดตัวพูดอะไร
ก็สวัสดีธรรมดา
ปุ๊วันนั้นน้ำลืมบอกปุ๊
มันบอก
น้ำเจอแฟนคนแรกของปุ๊ด้วย
ใคร
ไอ้ติ๋ม
สวยป่ะ
ถามพ่อมึงดิ
พ่อ สวยป่ะ พี่เป็นแคสอยู่เหรอ
มันนั่งรถกระบะมา น่าทำงานก่อสร้างอ่ะ
เบาๆอยู่ครับ
ไป
ไม่เป็นไรหรอก
แค่กระบอกมือซื้อมา
เออ
ซื้อร้านไหนเนี่ยน้ำจิ้มแจ่ว
เออ
กินน้ำจิ้มแจ่วอย่างเดียว
เพื่อนผมมันติดธุระ
ก็เนี่ยน้ำจิ้มแจ่ว
เออทีหลังก็ซื้อแต่ซอสพริกน้ำจิ้มแจ่วให้ป้าได้ปะ
ผม อาจจะเล่นคนเดียวก่อน
อืมเนี่ยเหรอเหรอ
อืม
อืมก็ทุกทีก็เอาแบบนี้มา
โอ้ยหิวข้าว
ส้มตำโคตร เผ็ดนิดเดียว
แม่ผมอะ ส้มตำอะกินอย่างกับกินข้าวธรรมดา
งั้นน่ะเหรอ
ทำไม
นี่ พริกใส่อย่างเยอะกินไปแค่เส้นเท่านี้ โคตรเผ็ดอะ เผ็ด
คลอดน้องยังแม่
ขอลอง
ยังครับคลอด31เดือนนี้ครับ
ลองแม่คือท้อง
รู้ละ
31เดือนนี้ใกล้แล้วนี่หว่า
ครับ ไอ หมาก็ท้อง คุกกี้ก็ท้อง
ไอหมูปิไอ้นั่นไปไหนแล้วที่มันที่แต่ก่อนกูชอบไปเล่นกับมัน
ฮัลโหล
ตา
มันก็นั่นแหละมันทำให้คุกกี้ไอ้นั่นอะ
ท้อง
ทำให้คุกกี้ท้อง ตอนแรกไม่รู้เว้ยพอพุงมันป่องแล้วนมมันป่องอะรู้เลยอะ
จังเลย แม่ก็หลับอย่างเดียวเลย ลืมตาไม่ขึ้น อยากนอนอย่างเดียว
ง่วงนอน
อืม
แต่ไม้อะ มึงนอนตีแหละ
โอ้ย
เห็นตอนหนูตื่นมาตอนตี 2มันยังไม่หลับเลย มันยังดู ไอ้นี่อยู่เลย
เมื่อคืนบอลคู่ไหนอะ
เวลกับ
เวลใช่ปะ
เวลกับไอเนี่ยทีม
ไม่รู้จักหรอก
เวลชนะ3-1ขนาดทีมนี้เก่งเลยไปด้วย
คู่โปรตุเกสโคตรมันเลย ยิงลูกโทษ คนสุดท้าย
เวลมัน ใครยังขับ
ใครนะกูไอแลนด์อะ เนเธอร์แลนด์ใครนะที่ยิงไม่เข้า
เจ็ดทีแต่หลับทุกที
โปรตุเกสยังไงก็แพ้เวลโปรตุเกสต้องไปเจอทีมเวลเหรอ มันเลย เจอทีมตัวเองด้วย
เบลได้เจอกับโดแล้ว
โดนฟุ่มละเอ้ย
เบลซูดะ
โดนโดฟุ่มละ
เอาใกล้เบลมันอยู่เวลอะ
ยิงฟรีคิกสองลูกรวด สองแมตช์รวดเลยอะ
ใคร
เบ
เบล
ลอะ
เข้าเลยอะ
ไอ้หน้าลิงอะไร
สองแมตช์รวด
แม่งเล่นอย่างเดียว
บอลหมู
โปรตุเกสแม่งโรนลโดแม่งคอยจะแวกเขาอย่างเดียว
บอลหมู
เบลอะ แม่งไม่มีทีมมัน
ไม่ฟังฟรีคิกอะ เบลปั่นฟรีคิกอย่างสวยอะ
ก็มันให้โรนลโดกดอะ
อืม
แต่มัน
มุดมุดแหละน่ะโกยังเซฟผิดทางอ่ะ
ถูกหรอก
ตอนแรกที่มันเซฟไป
แมตช์แรก
ตอนไม่เจอไม่เจอ เนาะเรามองไม่เห็นแบบ
ตอนเช้ามันก็ไม่ฝันมาอะ
เอ้า โอ้วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ